สวัสดีครับ เมื่อนี้ นะครับเป็นเสาร์วันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นะครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้พี่กัดอยู่ที่บ้าน โคกใสนะครับตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านโคกใสนะครับเป็นบ้านที่อยู่ติดเขื่อนลำปาวนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหยังนะครับมื้อนี้มาเบิ่งหน้าเขื่อนลำปาวนะครับว่าขึ้นสูงขนาดนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละครับเรือที่ขึ้นมาฮอดพี่แหละครับ นะครับเรือ นะครับผมก็เคยพาพี่น้องมาเบิ่งหลายเทื่อเลยครับมุมนี้ นะครับพูดลงไปทางอ่ะ นะครับเคยขี่รถลงไปในเขื่อนลำปาวนะครับไปเบิ่งอ่ะแพสะดุ้ง นะครับอยู่พุ่นละอยู่ กลางเขื่อนลำปาวนะครับ สมัยที่น้ำลดนะครับเคยพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ติดบ้านคำค่านะครับ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาอีกนะครับเป็นน้ำท่วมพาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้สวัสดีครับ มาไดเนาะ
มานั่งเบิ่งน้ำ
โอ้เบิ่งน้ำบ่ โอ้ผมมาเบิ่งน้ำคือกัน โอ้ถือว่าท่วมพื้นหลายเนาะปีนี้เนาะ หลายบ่ปีนี้ถือว่าสูงบ่
สูงแล้วเพิ่งมา
โอ้มาแต่ไสครับ
ผมมาแต่ ปทุมธานีครับ
โอ้ปทุมธานี มาบ้านหลังนี้บ่
มาวัดครับ
โอ้มาวัดเนาะ โอ้นี่เนาะนอนน้ำเย็นเลย โอ้นะครับถ้าผู้ใดเนาะนี่เนาะ ถ้าเจ้าของบ่ <laughs> อ่านี่ครับน้ำนะครับน้ำเพื่อนหลังกล่าวปีนี้ถือว่าสูงนะครับเด้อคุณนะ นะครับบ้านหลังนี้ก็กันเพิ่นบ่ถมสูงก็คือที่ท่วมนะครับท่วมแล้วล่ะครับนี่เด้อ ถือว่าท่วม นะครับ พาพี่น้องเบิ่งอันนี้คือบ้านโคกใสนะครับ บ้านโคกใสตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปูนเขื่อนปุ่นนะครับที่ผมเคยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับหน้าเขา นะขี่รถลงไปนี่แหละครับไปพูดแล้วครับไปพูดครับประมาณจักสามกิโล นะครับก็เกือบเกือบฮอดบ้านคำค่านะครับ ผมเคยไปถ่ายสะดุ้งอยู่หิมน้ำสมัยที่น้ำลดเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดือนพฤศจิกายนนี่ถือว่าน้ำเขื่อนลำปาวนี่สูง นะครับสูงมากเลยนะครับปูนะครับลงไปประมาณจักสามกิโล นะครับ ผมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งมองต้นไม้เคยไปถ่ายหน้าเขานะครับหน้าเขาพี่น้องเบิ่งอยู่ คลิปหนึ่งตอนนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ครับเพราะว่าน้ำขึ้นสูง นะครับน้ำขึ้นสูง นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเมื่อนี้วันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถือว่าน้ำขึ้นสูง นะครับ แต่ก่อนผมนี่ขี่รถลงไปนะครับเป็นถนนเลยครับลงไปพุ่นละประมาณจักสามกิโล นะครับพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงควายพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าเพิ่น ตึกสะดุ้งนะครับอ่าเพิ่นยกย่อใหญ่ยกสะดุ้งใหญ่ยกย่อใหญ่นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับ น้ำท่วมสูงไปบ่ได้แหละครับพี่ละน้ำอยู่พี่ละครับ นะครับบ้านหลังนี้ก็สูงสูงก็ถือว่าท่วมตารางแหละครับเด้อ นี่ครับ เอา ปีนี้น้ำไหลครับเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ยังบ่ลดนะครับนี่นะครับท่วม นะครับนี่ตามพี่น้องเห็นนะครับนี่บ้านโคกใส นะครับเห็นพี่น้องเห็นเรือหาปลาของพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเป็นเรือหาปลานะครับเมื่อน้ำท่วมนะครับพี่น้องก็สิ เปลี่ยนอาชีพนะครับ หน้าแล้งมาน้ำเคลื่อนรถก็เฮ็ดให้หน้าปังนะครับ หน้านี่ก็ต้องหาปลานะครับนี่เป็นเรือหาปลาเด้อ นะครับบืดปลากินครับบ้านใกล้เขื่อนนี่ครับบ้านโคกใสนะครับบ้านน้ำม่นแถวนี้ บืดปลากินนะครับเป็นเรือหาปลาของพี่น้องทั้งหมดนะครับบ้านหลังนี้ก็ ท่วมแล้วครับเด้อท่วมท่วมตารางครับท่วมตาราง นะท่วมตาราง นะครับพี่ก็จักที่ท่วม สูงบ่สูงแหละครับเด้อ พี่ละ เอาพี่น้องเบิ่งเอาได้ครับเด้อบ้านหลังนี้ละ นะครับ พี่แหละครับน้ำเคลื่อนที่ขึ้นฮอดพี่เลยครับพี่ นะครับถือว่าสูงนะครับปีนี้นี่ ท่วม มันจะมีห้วยหนึ่งครับอยู่หันเป็นห้วยแข่นะครับไหลจากห้วยแข่ลงไปเขื่อนลำปาวนะครับเวลาปลาน้ำแดงก็สิมาตึกแหนะครับ บริเวณนี้แหละครับลงไปนี่แหละ นะครับตอนนั้นมันที่เป็นดินนะครับแถวนี้ก็สิเป็นห้องเป็นห้วยแข่ เป็นน้ำประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับกรกฎา นะครับสิงหากันยานี่เริ่มท่วมแล้วครับกันยาตุลานะครับพฤศจิกานี่เริ่มมาแล้วน้ำนะครับเริ่มสูง นะครับเอาก็ถือว่าสูงมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าน้ำเขื่อนลำปาว นะครับบริเวณบ้านโคกใสนี่สิสูงขนาดใด นะครับสูงซ้ำใด นะครับพี่แหละครับขึ้นไปน้ำรองถนนเพิ่นต้องขี่เรือนะครับขึ้นไปพูนนะครับ นะครับรถที่เพิ่นจอดนี่คือรถเพิ่นไปหาป่าได้ครับนี่เด้อรถไปหาป่า นะครับ เอาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหมองนี้นะครับ บ้านโคกใสนะครับตำบล โนนแหลมทอง นะครับอำเภอสารขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้คือสิมาน้ำเจ้าของนะครับนี่เด้อมาน้ำเจ้าของนะครับ นี่มาน้ำเจ้าของเจ้าของลงไปหาป่านะครับกับฝ่อมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ <laughs> นี่ครับฝ่อมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับเจ้าของไปหาป่านะครับเชื่องดีได้ครับนี่เด้อ อืมนะครับ ชื่อหยังเนี่ยสีขาวขาว เจ้าขาว เจ้าขาว <laughs> โอ้ยนะครับเอาสุภาพอ่อนน้อมดีครับ เป็นมิตรเนี่ยครับอืมเป็นมิตรเป็นมิตรเอาเฝ้ามอเตอร์ไซค์ไปถ่ายเจ้าของนะครับเนี่ยเด้อ <laughs> เอายิ้มหน่อยสิ <laughs> เบิ้ง นี่มาเนี่ยมาเนี่ย <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม เอาเฝ้ามอเตอร์ไซค์ไปถ่ายเจ้าของครับเจ้าของไปหาป่าอยู่พุ่นครับในเขื่อนลำปาวเด้อ พุ่นละลงไปเขื่อนลำปาวนะครับไปกลางม่องไส้ด่างนะครับอยู่พุ่นละนะครับ เพิ่นก็สิออกนะครับออกเรือไปนะครับ นะครับหรือไปกู้นะครับยังมาเช้ายังมาแรงไปใส่ยังมาเช้าไปกู้มานะครับ อืม ครับสวัสดีครับ เอาตอนนี้ยังอยู่บ้านโคกใสครับแต่ว่าผมพาพี่น้องมาเบิ่งทางฝายน้ำล้นนะครับ บ้านโคกใส นะครับทางฝายน้ำล้น นะครับด้านนี้สิเป็นจังได นะครับน้ำขึ้นสูงซ้ำใด นะครับ เอาข้วยมานอนน้ำบ่ โอ้ยไปบ่ได้เลยบ่ครับนี่บ่ รถ
ไปบ่ได้แล้วครับคุณผมอยู่ทางน้ำท่วมหมด
ท่วมหมดเลย
น้ำเขาไปฮอดบ้านน้ำมันบุญเนาะ
เอาแต่ว่าเทิงอันถนนเทิงนี่บ่ท่วมเนาะนี่เนาะ
บางทีว่าท่วมแต่ว่าไป จากไฟไงไปพุ่นท่วมไปฮอด
ท่วมเลย
บ้านน้ำมัน
อืมถือว่าสูง เพิ่นตากเขาบ่ครับเป็นหยังงั้น
เขา
เขาเขาในน้ำนี่บ่หรือเขาอยู่ไสเพิ่น
เขามาจากหน้าพุ่นแล้วหน้าเราบ้านน้ำมัน
โอ้บ้านน้ำมนต์โอ้รอหิมรอหิมหนองน่ะบ่
พูดแล้วรอจะบ้านผม
โอ้น้ำท่วม
น้ำท่วม
เรือนี่หาปลาหรือขี่ไปความไปหาปลา
หาปลากันนี่
อืม
สมัยเป็นหาปลาหลังเจ้าว่าลงทุกมือนี่มัน ถูกไว้เจ้าลงเกี่ยวเขา
อืมเกี่ยวเขา แต่ว่าน้ำไม่ไหลนี่หาปลาก็ได้ที่เก่าบ่ครับนี่บ่ แห้งหมานบ่
หาได้เจ้าช่วงนี้มันหายาก
มันน้ำไหล
น้ำไหล
อันนี้ผมยืนอยู่บ้านโคกใสนะครับด้วยนี่ไปพุ่นก็คือบ้านน้ำมนต์ เมื่อกี้ผมอยู่บ้านน้ำมนต์นะครับบ้านบ้านน้ำมนต์ตำบลโนนแหลมทองทางพุ่นละที่น้ำท่วมมากบ่ได้ นะครับผมก็เลยมาเบิ่งด้านนี้นะครับอันนี้เป็นหนองแข่เป็นห้วยแข่นะครับด้วยแต่เริ่มขึ้นลำเปล่า บริเวณนี้เป็นฝายแต่ว่าไปอะไรครับน้ำสูงเลยรถไปบ่ได้ แต่ว่าหมองเทิงๆที่บ่ท่วมครับมันสูงเพิ่นก็ตากเขานะครับมันเด้อ นี่ตากเขานะครับ นี่กำลังตากข้าว ข้าวที่ถูกน้ำท่วมแล้วครับเกี่ยวขึ้นมา มาตากถนนมองนี่น้ำที่บ่ท่วมครับเพราะว่าสูง แต่ว่ามองฝายนี่ที่ท่วมนะครับนี่มองฝายนี่ท่วม นี่ฝายนี่ท่วมไปว่าไรครับเลิกเล่น้องแข อันนี้เป็นเรือหาป่าเกี่ยวเขาแล้วไปครับ
โอ้ยว่าเพิ่นเกี่ยวอยู่นั่นมันเกี่ยวคนเดียวมันนี่นะน้ำท่วม
เอาหน้าจะพุ่นบ่
เกี่ยวของลุยน้ำ
โอ้หน้าจะพุ่นบ่นี่
โอ้ฝากรอวันนมโอ้รอกอไฟพุ่น
รอกอไผ่พุ่น
รอกอไฟวันน้ำมัน
เอาตอนน้ำบ่ท่วมเขางามตัวนั่นน่ะ
มันงามอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวตายไปเครื่องนึงที่เสียไป
<laughs> โอ้อันนี้
เดี๋ยวเขาสามให้ละ
โอ้ เรียกเขาสามให้
ก็ที่ได้ทำได้นะเขาสามให้
บ่ครับบ่ จักตัวนี่แม่ลูกบ่
แม่ลูกห้าตัว
ห้าตัว แม่ตัวเดียวนี่บ่
พ่อแม่สองตัว
โอ้แม่สองตัวเนาะ โอ้มานอนเอาไปล่ามยกคอกบ่นี่เกี่ยวหญ้าให้กิน
ไว้คอกเจ้ายาให้
เกี่ยวหญ้าให้
มันมีหมองเลี้ยงไว้ล่าม
บัดนี้เอามานอน
หมองเลี้ยงพี่แล้วมันหลงว่ามีหมองเลี้ยงกันที่น้ำ
มันน้ำท่วมเนาะคันน้ำบ่ท่วมก็วืดแล้วปล่อยแล้วในเขื่อนเลยติ ผมเคยมาเบิ่งในสมัยนั้นมันลงไปพูนเลิกๆประมาณสองกิโลเขาเลี้ยงเต็มอยู่พุ่นเป็นสองร้อย สามร้อยตัวในควายเนาะ
มีบุญดอกหลาย
บัดนี้น้ำท่วมควายสองร้อย สามร้อยตัวนี่เพิ่นเอาไปไว้ไสครับ
ก็ไผผู้สวนไผสวนมันเนี่ย
อ๋อไปไว้สวน
บ่ได้มีให้หมองไหนสวนหมองไหน
บาดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ เกี่ยวหญ้าให้กินบ่ หรือจังไดสองร้อยตัวนี่ <laughs> สองร้อยตัวนี่ไหวอยู่บ่เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าให้ หญ้าปลูก มันก็หลายคนเนี่ย
โอ้หลายคนเนาะ
มันก็พวกละสี่ห้าตัวพวกละสิบตัวสักตัวไปนั่นละ
แต่ว่าควายเป็นราคาเนาะ แม่นบ่
มันก็เป็นอยู่แต่ช่วง นี้มันจะเท่าไรแล้ว
อืมแพงคือเก่าได้ควายก็ได้ อืมขายจักเทื่อบ่เขาเลี้ยงไว้นี่
โอ้ขายมัน
ขายได้สูงหลายปานใดครับแสนบ่
มันหลายตัวมันก็ได้อยู่แล้วกันติดตัวหนึ่งสองตัวมันก็พอได้มันก็
อืม อืมแต่ว่าควายงามนี่น้อยเนาะ นั่นไหมตัวนั้นไหมนุ่มๆอยู่แล้วเนาะสาวๆอยู่ แม่ลูกเดียวทั้งหมดบ่ครับนี่บ่
มันก็ตัวนั้นก็ลูกนึงอันนี้ลูกมันยืนอยู่
โอ้ลูกเดียวเนาะถ้าว่าเป็นสาวก็โมตัวนี้ได้หลายตัวแล้ว
ตัวนั้น ตัวนี้สองลูก
โอ้มันตื่นผมมันตื่นผม อ่านี่ครับเด้อเด้อเด้อนี่น้ำนะครับอยู่บ้าน อ่าโคกใสแหละครับ
โอ้เดี๋ยวลูกกินน้ำอยู่ตอนนี้มันนอนอยู่
อ่า มันย่านผมนะ ธรรมดามันนอนโดนกว่านี้แม่แม่นบ่
โอ้ทำนี่แล้วมันแล้วมัน
โอ้ซ้ำนี่บ่
นะ
ซ้ำนี่บ่นอนบ่โดน
นอนตอนนี้นะ
บ้านนี้ก็กินน้ำ
กินน้ำไปผมก็
กินน้ำก็ขึ้นไป ไอไอตัวสุดท้ายนี่ลูกผู้ใดนี่ใหญ่ๆนี่
ลูกตัวใหญ่
โอ้ได้ลูกยักตัวแล้วตัวใหญ่นี่
สอง
สองตัว
ตัวนี้รับน้องมัน
โอ้เอื้อยกับน้อง
นี่
สาวทั้งหมดบ่
เบิดเบิด
เป็นลูกสาวทั้งหมด โอ้คือขากที่ให้ลูกสาวเนาะ โอ้กินน้ำกินมื้อละจักเทื่อครับน้ำนี่
แรงอีกเที่ยวนึง
โอ้มือละสองเทื่อ อยู่เฮือนตักให้กินบ่หรือบ่
บ่
เอามันกินมือละสองเทื่อมันมันอยู่ได้อยู่
เออจังซี่แล้วมันก็นี่ล่ะ
โอ้นะครับเอาเลี้ยงง่ายๆได้ควายบ้านเฮาเด้อเอาถือว่า โอ้ยสมบูรณ์เนาะ ได้ห้าตัวแล้วเนาะครับกะที่ย้ายเป็นหกเจ็ดแปดเก้าสิบพุ่นแล้วเนาะ อ่าเนาะครับเนาะ เกี่ยวหญ้าใส่ครับลำบากว่าเกี่ยวหญ้านี่
มันก็ย่างลงบนเหนือเกี่ยวในน้ำนี่
เอาบอกว่ามันน้ำสวนให้สวนมันบ่
เออสวนมันบ่มีหรอกยามนี่มันแห้ง
มันแห้งดิ
หญ้ามันเตี้ย
อ่านะครับนี่แล้วเอามานอนน้ำแล้วขึ้นไปไว้คอคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าลึงคนดีเนาะบ่ย่านผมบ่ไหนได้นี่เนาะ
มันก็บ่ย่านบ่ตื่นหรอกมันบ่เฮ็ดให้มัน
อืม มันก็อยู่น้ำข้นเนาะควายนี่เนาะ โอ้นี่ครับเด้อบาดนี้เอาขึ้นไปไว้คอคือเก่าเด้อนี่เด้อ เอาแม่ลูกสามก็แม่ลูกเดียวเนาะ แม่ลูกสามก็แม่ลูกเดียวครับขึ้นไปแล้วเด้อ พูดแล้วครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับนี่คือวิถีชีวิตนะครับบ้านบ้านของเฮานะครับเด้อนี่คือบ้านโคกใสครับ ตำบลโนนแหลมทองนะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนครตะลอนทัวร์พาพี่น้องมาเลาะเบิงครับ อ่าเลาะเบิงไปเรื่อยๆนี่เป็นเรือนะครับของชาวบ้านที่ใส่หาป่า แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเกี่ยวเขานะครับ เกี่ยวเขาการหาปลาก็หยุดไว้ก่อนนะครับเพิ่นว่า นะครับเพราะว่าอยากเกี่ยวเขา ถึงฝนตกแน่น้ำท่วมแน่นะครับเกี่ยวเขานี่นะครับ อืมแต่ขี่ลงไปเบิงเลยนี่เอาผมลองล่องลงไปขี่เบิงกันได้ ขี่เรือนะครับเอาเดี๋ยวมาแล้วเป็นเรือเหล็กเลยครับนี่เด้อ โอ้เป็นเรือเหล็กครับบ่เป็นเรือไม้ ขี่ไปนี่จมเลยได้อนี่เรือเหล็กนี่บ่คือเรือไม้นะครับ เอาเป็นเรือเหล็กที่ต่อนะครับเด้อเอาพาพี่น้องลงมาเบิง ผมขี่ได้หน่อยก็เอาครับ ขี่เรือ นี่แหละครับขี่เรือเบิ่งน้ำนะครับเด้อนี่โอ้นะครับ โอ้น้ำเขื่อนลำปาวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโคกใสนะครับตำบลโนนแหลมทองนะครับอำเภอ สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ น้ำท่วมหมดครับอันนี้คือห้วยแข่ได้ยังไงนะครับพูดละไปที่ถนน หมายเลข สองสองเจ็ดพุ่นครับพูนสองสองเจ็ดนะครับท่วม เชื่อมกันไปหมดเลยครับถนนหมองนี่ก็เกือบท่วมนะครับธรรมดาแล้วถนนหมองนี่สิบ่ท่วม หมองนี่เป็นฝายครับเป็นฝายรถสิแล่นข้ามได้ก็เคยพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ ที่มีฝายอีกตรงนี้หันครับแล้วก็เป็นห้องเรียกว่าห้วยแข่ได้ไหลลงเขื่อนลำปาวนะครับ ในเวลาป่าน้ำแดงเพิ่นก็มาตึกแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันน้ำเขื่อนขึ้นสูงมันห้วยก็เลี้ยวบ่เห็นแล้วครับเพราะมันท่วมหมด นะครับ เอานี่แหละครับเด้อนี่เด้อ นี่ครับท่วมมอดพี่แหละครับต้นไม้ต้นไร่ก็ท่วม นะครับเอาเบิ่งธรรมชาติน้ำท่วมครับน้ำขึ้นสูงนะครับ พูนนะครับฟังพุ่นคือฟังบ้านน้ำมนต์ครับที่พาพี่น้องเบิ่งคลิปแรกเด้อ บ้านน้ำมนต์ครับทางบนนี้น้ำท่วมป่าเขาพุ่นละ นะครับเดี๋ยวนี้ผมอยู่บ้านโคกใสนะครับ สองบ้านนี่ก็จะมีถนนทางลัดเชื่อมกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำท่วมไปบ่ได้ครับ เอาปูนนะครับเด้อเขื่อนลำปาวนะครับ ปูนนะครับเอาซูมให้พี่น้องมึงนะครับพูดแล้วครับ เคยลงไปนะครับผมขี่ลงไปฮอดพุ่นสองสามกิโลนะครับตอนน้ำบ่ท่วมแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำท่วม นะครับน้ำท่วมแล้วก็ ไปบ่ได้นะครับผมบ่ขี่เรือเด้อ แต่ว่าผมขี่เรืออยู่ครับเดี๋ยวนี้นะครับนี่เอา พาพี่น้องเบิ่งนะครับธรรมชาตินะครับธรรมชาติสภาพบ้านเฮาวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ นะครับเห็นหยังไงทายพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาเรือกับโค้งเข่งนะครับบ่เคยขี่ก็คือสิลมนี่ อืมนะครับวินวินอยู่ได้นี่ นะครับ เอาเรือพี่น้องเพิ่นก็หาปลาครับเป็นเรือหาปลาเด้อ นี่แหละครับจอดอืม อย่างนอกบ้านนี่จอดนี่แหละครับ เอานี่แหละครับนี่เด้อนี่เป็นเรือ น้ำท่วมพูดเลยครับขึ้นไปทั้งปลาผุนพูด นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนี่เพิ่นไปเกี่ยวเขาเลยครับเพิ่นขี่เรือไปเพิ่นก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นี่ นะครับ อ๋อขี่ซ้ำนี่ก็เอาแล้วครับ <laughs> อ่านี่ขี่เรือนะครับนี่เด้อผมขี่เรือตัวนี้แหละเมื่อกี้นี่ นะครับขี่เรือตัวนี้ละ นี่ครับเรือ นะครับ นี่คือบ้านโคกใสนะครับตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสารขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอันนี้รถเพิ่นไปเกี่ยวเขาครับเพิ่นขี่เรือไปแล้วเพิ่นเอารถมาจอดไว้นะครับเพิ่นขี่มาแต่บ้านเพิ่นก็ไกลเติบนะครับ โอ้ล่ะครับพุ่นรถผมจอดอยู่พุ่นครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำนะครับ พาพี่น้องมาดูน้ำ อ่าเพิ่นตากเขาแล้วครับมันเด้อ นะครับเพิ่นตากเขาครับตากเขา ถนนเส้นนั้นรถแล่นบ่ได้ครับรถไปบ่ได้ครับเพราะว่าน้ำท่วมหลายแล้ว เขื่อนลำปาวนะครับเป็นเขื่อนที่ใหญ่นะครับเป็นเขื่อนที่ กว้างนะครับ ที่สอดแทรกไปทุก ซอกนะครับที่เป็นแง่เป็นมุมเข้าไป ที่เป็นบริเวณต่ำๆนะครับ อ่าแล้วลำน้ำเปล่าก็สิพูดแหละครับมาตั้งแต่ อ่าหนองหานนะครับอำเภอกุมภาวาปีนะครับที่เป็นลำน้ำเปล่าไหลลงมานะครับพอเพิ่นตันเขื่อนลำปาวแล้วก็สิเฮ็ดให้ น้ำสูงแล้วน้ำสูงก็สิขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็สิแง่เข้าไปน้ำบริเวณต่ำๆนะครับก็สิ ปูแหละครับขึ้นไปทางอำเภอ อ่า ผมอยู่สารขันธ์นะครับ นาเขื่อนนิลิสอยู่อยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองอำเภอย่างตลาด กระดิ่งยาวขึ้นมาสารขันธ์หนองกรุงศรีนะครับห้วยเม็ก สามชัยนะครับ วังสามหมอขึ้นไปอำเภอศรีธาตุพุ่นละครับยาวเลยครับเขื่อนลำปาว นะครับยาวบ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบกิโลเมตรแหละครับความยาวของเขื่อนลำปาวเรือยาวเป็นไปตามลำน้ำเปล่าครับ เอาถือว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่นะครับ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้เกษตรกรนะครับ เฮ็ดการเกษตรหลายนะครับการประมงการท่องเที่ยว นะครับก็ถือว่าสร้างเขื่อนลำปาวมานี่ก็ถือว่า ได้ประโยชน์นะครับ นะครับแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมได้พร้อมนะครับแต่พอสร้างเขื่อนลำปาวนี่น้ำ สีท่วมทุกปีเลยครับอยู่อำเภอย่างตลาดอำเภอเมืองอำเภอ กำมะลาไสยทางพุ่นละครับ น้ำที่ท่วมตลอดครับเพราะว่าน้ำเขื่อนลำปาวมันหลายเพราะเพิ่นสร้างเขื่อนแล้วน้ำก็ที่บ่ท่วม นะครับ ก็ที่ได้ประโยชน์หลายนะครับหนึ่งหนึ่งเพื่อการเกษตรนะครับ สองการประมงนะครับน้ำจืด พักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวนะครับเอาหลายๆถือว่าได้ประโยชน์ครับการสร้างเขื่อน นะครับนี่คือบ้านโคกใสนะครับเด้อบ้านโคกใสตำบลโนนแหลมทอง นะครับอำเภอสารขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพาพี่น้องเอาเบิ้งธรรมชาตินะครับเบิ้งวิถีชีวิตบ้านๆไปเห็นหยังกระทายนะครับ นครตะลอนทัวร์นะครับเป็นช่องที่หลากหลายนะครับแต่ได้สาระเอาพี่น้องติดตามเบิ้งนะครับเด้อ ขอกำลังใจจากพี่น้องครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ